คลิปนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักเมียทั้งสามคนของอุซุยเท็นเง็นกันดีกว่านะครับหลังจากที่มีดราม่าไปถ้าอย่างนั้นก็มารู้จักพวกเธอกันบ้างสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มานะครับตามสัญญาแล้วนะครับหลังจากที่ทำดราม่านะครับเกี่ยวกับเมียทั้งสามของอุซุยเท็นเง็นไปนะครับถือว่ากระแสดีเลยนะก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับก็แล้วแต่ปัจเจกบุคคลละกันเนาะที่ผมพูดไปนะครับก็อย่างที่ผมให้ความคิดเห็นไปในคลิปนั้นว่าการมีเมียสามคนนั้นนะครับจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ผิดไหมผมก็พูดตามตรงเลยว่ามันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่สังคมนั้นๆนะครับว่าจะมองผิดหรือถูกนะครับแต่ถ้าหากแบบว่าการที่มีเมียสามคนและทั้งสี่คนนั้นนะครับคุยกันตกลงกันและโอเคนะครับก็จบไปเนาะแต่โอเควันนี้นะครับเราจะไม่ได้ตัดสินนะครับว่าการมีเมียสามเมียสี่นั้นน่ะเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิดหรือไม่แต่ในคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนอนะครับให้ทุกคนนั้นรู้จักนะครับเมียทั้งสามคนของอุซุยเท็นเง็นว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งก็มีประวัติที่น่าสนใจเลยนะเพราะทั้งสามคนนี้นะครับก็มีที่มาที่ไปที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอเตือนนิดนึงละกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนื้อหาบางส่วนมี spoil แล้วก็เนื้อหาบางส่วนนั้นนะครับจะไม่มีในส่วนของมังงะนะครับของดาบพิฆาตอสูรนะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับที่ทำหนังสือแยกออกมานะครับหรือนะครับเป็นเรื่องราวใน fan book นะครับซึ่งแน่นอนวันนี้ก็เลยเอาเกร็ดความรู้พวกนี้นี่แหละมานำเสนอทุกคนนะครับเพื่อจะได้หลงรักนะครับเหล่าบรรดาเมียๆทั้งสามคนของอุซุยเท็นเง็นกันบ้างก็สำหรับอุซุยเท็นเง็นนั้นนะครับก็จะเป็นตัวละครที่จะมีบทบาทมากๆเลยนะสำหรับนะครับดาบพิฆาตอสูรในซีซั่นที่สองซึ่งเรื่องราวของอุซุยเท็นเง็นนั้นนะครับก็อย่างที่ทุกคนนั้นพอจะทราบแหละครับว่าพี่แกนั้นมีเมียสามคนซึ่งแน่นอนนะครับหลายคนจะคิดว่าการที่มีเมียสามนั้นอาจจะเป็นเพราะหน้าตาของอุซุยเท็นเง็นหรือเปล่าที่มันหล่อเหลาเสียเหลือเกินนะครับมันก็ถูกต้องนะแต่เอาจริงๆแล้วนะครับต่อให้อุซุยเท็นเง็นนั้นไม่ได้หล่อเหลาอะไรเลยนะครับแต่พี่แกนั้นนะครับก็มีสิทธิ์จะมีเมียสามอยู่ดีเป็นเพราะว่าสังคมนะครับที่ว่าอุซุยเท็นเง็นอยู่นั้นเนี่ยมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วอ่ะเราต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนละกันอุซุยเท็นเง็นนั้นนะครับเขาเกิดในครอบครัวนินจา มีพ่อเป็นนินจานะครับแล้วก็ตระกูลของเขาเนี่ยเป็นตระกูลที่มันใหญ่มากๆเลยนะครับคือแบบรุ่งเรืองมากๆในอดีตแต่ตรรกะความคิดของพ่อนั้นนะครับก็ไม่ค่อยแบบว่าจะดีสักเท่าไหร่นะครับโดยมองว่าลูกนั้นเป็นเพียงแค่กองทัพของตนเองและเขานั้นนะครับก็มีลูกเยอะมากเลยนะสำหรับพ่ออุซุยเท็นเง็นก็แน่นอนนะครับการที่มีลูกเยอะก็มาจากจำนวนเมียที่เยอะด้วยเช่นกันนะครับจึงทำให้อุซุยเท็นเง็นนั้นนะครับก็เลยถูกหาเมียมาให้นะครับเยอะมากๆโดยหลักๆที่เราเห็นนะครับเมียของอุซุยเท็นเง็นในปัจจุบันนี้ก็จะมีทั้งหมดสามคนด้วยกันเนื่องจากว่าระบบนินจานั้นอยากจะสร้างครอบครัวให้มันยิ่งใหญ่นะครับก็เลยยิ่งมีเมียเยอะและคิดว่านะครับการมีเมียนั้นก็เหมือนแบบเป็นเครื่องผลิตลูกเลยนะอันนี้ผมพูดแบบตรงๆเลยนะก็คือพวกเขาคิดกันแค่นั้นเองว่าต้องการนะครับให้แบบว่านินจาตระกูลของพวกเขานั้นยิ่งใหญ่นะครับลูกเนี่ยก็ต้องมีเยอะๆแต่ว่าอุซุยเท็นเง็นนั้น ก็ไม่ได้มองเมียของตนเองนะครับในฐานะแบบว่ามีหน้าที่ในการผลิตลูกเพราะว่าอุซุยเท็นเง็นนั้นนะครับรักนะครับเมียของตัวเองทั้งสามคนเนี่ยเรียกได้ว่าเท่าๆกันเลยก็เรียกได้ว่าอุซุยเท็นเง็นนั้นเป็นคนดีอยู่นะครับก็คือรักเมียนะครับไม่ได้มองว่าเมียนั้นนะครับมีหน้าที่ในการผลิตลูกให้ตนเองเท่านั้นโอเคครับเรานั้นนะครับมารู้จักนะครับสำหรับเมียคนแรกของอุซุยเท็นเง็นกันดีกว่านะครับโดยเธอนั้นมีชื่อนะครับว่าฮินาซูรุนะครับซึ่งฮินาซูรุนั้นอายุนะครับเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเป็นลูกสาวนะครับของตระกูลระดับสูงๆเลยนะครับในของเหล่านินจานะครับแต่ถ้าไปเทียบนะครับกับตระกูลของอุซุยเท็นเง็นนั้นนะครับตระกูลของฮินาซูรุนั้นนะครับก็ยังเป็นรองอยู่โดยเธอนั้นเป็นนินจาหญิงนะครับมีทั้งความสามารถนะครับที่มันหลากหลายด้านมากๆเลยเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าถูกระบุไว้เลยนะในหนังสือแฟนบุ๊กเลยครับว่าเป็นคนที่สมดุลสุดๆเลยซึ่งความสามารถของเธอนั้นนะครับที่เด่นๆเลยนะครับก็คือด้านการสืบข่าวนะครับและก็การต่อสู้และยังสามารถอ่านสถานการณ์นะครับได้ขาดด้วยนะครับจึงทำให้ในการตัดสินใจหลายๆอย่างของเธอนั้นนะครับค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับแล้วก็แม่นยำแล้วก็ตัดสินใจถูกสุดๆถ้าเหตุการณ์ในมังงะนะครับที่ทำให้เรารู้เลยแหละครับว่าฮินาซูรุนั้นนะครับเป็นคนที่มีไหวพริบสุดๆเลยนะครับแล้วก็ตัดสินใจได้ดีจากการที่เธอนั้นนะครับแฝงตัวเข้าไปนะครับในย่านเริงรมย์นะครับโดยตรงนั้นนะครับก็เหมือนจะเป็นชื่อนะครับของไอถิ่นนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะปกติถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยย่านเริงรมย์แบบว่าประมาณ feel อาบอบนวดอะไรประมาณเนี่ยสมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่าจะมีชื่อนะครับว่าเคียวโงคุยะซึ่งแน่นอนนะครับเธอแฝงตัวไปได้สำเร็จนะครับพอเธอรู้แหละครับว่าอสูรนั้นนะครับแอบซ่อนอยู่ในนั้นและรู้แหละครับว่าอสูรนั้นแอบเฝ้ามองดูเธอตลอดเลยนะครับเธอจึงตัดสินใจในการกินยาพิษเข้าไปเพื่อที่จะหลบหลีกออกมานะครับแบบว่าพอป่วยนะครับก็จะถูกส่งลงไปนะครับในย่างนางโรมนะครับที่อยู่ชั้นล่างที่สุดเลยนะครับก็คือแบบว่าจะหนีออกมาอะไรนี้ซึ่งแน่นอนนะครับมันเป็นการบ่งบอกได้ชัดเจนเลยครับว่าฮินาซูรุนั้นนะครับเมียคนแรกเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมีการตัดสินใจที่ดีนะครับจนสามารถรอดพ้นออกมาได้แต่จริงๆมันก็จะมีอุปสรรคนิดหน่อยนะแต่ถือว่าทำได้ดีเลยมาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับเมียคนที่สองนะครับของทางด้านอุซุยเท็นเง็นนะครับก็จะมีชื่อว่ามาคิโอโดยมาคิโอนั้นนะครับก็จะมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะครับโดยจะเป็นญาติของเท็นเง็นด้วยนะซึ่งถามว่าแปลกไหมจริงๆแล้วในในยุคสมัยก่อนนะครับมันมีแบบว่าเป็นญาติกันแต่งงานกันเยอะแยะมากๆเลยนะโดยมีการระบุไว้เลยครับว่ามาคิโอนั้นนะครับสภาพร่างกายของเธอนั้นเนี่ยค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยเธอเป็นคนที่รวดเร็วฉับไวนะครับแต่เพราะความใจร้อนนะครับทำให้นะครับบางภารกิจนั้นก็ล้มเหลวไปนะครับด้วยความที่เธอนั้นนะครับคิดอะไรเนี่ยไม่ค่อยจะถี่ถ้วนสักเท่าไหร่ซึ่งทางด้านมาคิโอนั้นนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปเนาะเป็นคนค่อนข้างใจร้อนนะครับจึงทำให้ก็มักจะทำตัวนะครับเป็นผู้นำถึงแม้จะเป็นเมียคนที่สองนะครับแต่เธอนั้นก็จะใจร้อนเป็นแบบ feel แบบตัวเปิดก่อนอะไรแบบนี้ซึ่งในหลายๆครั้งนะครับก็ประสบผลสำเร็จนะครับแต่หลายๆครั้งนะครับภารกิจล้มเหลวนะครับเพราะความใจร้อนของเธอแต่ก็ถือได้ว่าเป็นเมียนะครับที่พึ่งพาได้เลยนะครับของอุซุยเท็นเง็นนะครับเพราะว่าในหลายครั้งเนี่ยถ้าไม่ได้เธอก็คงจะไม่รอดมานะครับจนถึงทุกวันนี้แล้วก็มาต่อที่คนที่สามนะครับเมียคนสุดท้ายของอุซุยเท็นเง็นนะครับก็อย่างซึมะนั่นเองนะครับโดยซึมะนั้นอายุเพียงแค่สิบเก้าปีแต่ว่าที่มาที่ไปการมาเป็นเมียของอุซุยเท็นเง็นนั้นจะแปลกสุดๆเลยเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอนะครับไม่ได้ถูกรับเลือกนะให้เป็นเมียของอุซุยเท็นเง็น โดยเดิมทีแล้วคนที่ถูกเลือกนะครับก็คือเป็นน้องสาวของซึมะนะครับแต่เพราะว่าเจ้าตัวนั้นอยากจะมีผัวเหลือเกินนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะเธอนั้นนะครับจึงร้องไห้ออกมานะครับแล้วก็งอแงจนพุ่งชนบานประตูเลื่อนจึงทำให้นะครับเธอก็เลยมาแทนที่นะครับในการที่จะมาเป็นนะครับเมียของอุซุยเท็นเง็นคือแบบนี้ก็ได้เหรอนะครับแต่ก็โอเคก็มาแบบแปลกๆนะครับโดยก็มีการบอกไว้ด้วยแหละครับว่าเธอนั้นเป็นคนที่ชอบทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงด้วยและด้วยความที่ว่าเธอนั้นเด็กที่สุดเลยนะครับสำหรับซึมะนะครับจึงทำให้ในหลายๆครั้งนั้นนะครับเธอนั้นเนี่ยก็จะดูแบบเป็นเด็กขี้งอแงร้องไห้สุดๆเลยนะครับอย่างตอนท้ายๆเนี่ยก็ร้องไห้ออกมานะครับเมื่อเห็นว่าอุซุยเท็นเง็นนั้นบาดเจ็บคือจะเห็นได้เลยแหละครับว่าจะมีความเป็นน้องเล็กที่สุดเลยนะครับในเหล่าบรรดาเมียๆนะครับก็ feel แบบเหมือนเลี้ยงต้อยอะไรเงี้ยเด็กอะไรอย่างนี้แต่ก็โอเคนะครับเธอนั้นก็รักในตัวของอุซุยเท็นเง็นแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับกับเมียๆอีกสองคนนะครับนอกจากเธอก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นข้อมูลนะครับของเหล่าบรรดาเมียเมียทั้งสามนะครับของอุซุยเท็นเง็นนะครับคิดว่ายังไงกันบ้างเพื่อนๆนะครับชอบเมียคนไหนของอุซุยเท็นเง็นมากที่สุดไม่ได้หมายว่าชอบเชิงชู้สาวนะชอบนิสัยนะครับหรือว่าความสามารถของใครมากที่สุดเลยนะครับก็ลองคอมเมนต์มาก็เดี๋ยวอนิเมะเราได้เห็นเลยแหละครับว่ามีเมียทั้งสามของเขานั้นนะครับมีฤทธิ์เดชนะครับหรือว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage หากกดแล้วนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ